สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เม้าท์กันสนั่น แฉดาราสาวหน้าสวย นิสัยที่เท้จริงปากเสียจนไม่มีเพื่อนคบ เรียกได้ว่ามีเรื่องของวงการบันเทิง มาให้เม้าท์กันอยู่เรื่อยๆล่าสุด ดาราสาวสวยหน้าใสคนหนึ่ง มีผลงาน มีชื่อเสียง และอยู่วงการบันเทิงมานานแล้ว และมักจะโดนพูดถึงเรื่องราวความรักอยู่บ่อยๆ ล่าสุด มีวงในเผยมาว่า ตอนนี้ดาราสาวมีเพื่อนคบแค่ไม่กี่คน เพราะเทหายกันไปหมด ด้วยนิสัยปากสว่างไม่สร้างสรรค์ แถมยังขี้เหยียดฉีกหน้าเพื่อน ยกเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้ ระหว่างมื้ออาหารชีดาราสาวก็เอ่ยขึ้นมากลางวงว่า พวกเธอดูสิ ยัย เอ็มเนี่ย ตอนเด็กไม่ได้ปอดบวม นมโต เท่าตอนนี้ ตอนเด็กแห้งเหมือนไม้กระดานเดินได้เลย แต่เพราะฉันสอนยัดซิลิโคน ยัยนี่เลยสวยเด่น จนตอนนี้มีเงินทำหน้าอกแล้ว เพราะฉันนะยะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ